คือผมตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยเนี่ย เพราะว่าคุณหญิงรับภาระมาเยอะ รับภาระแทนผมมาเยอะ สงสาร
สตรีที่ถูกเรียกว่านางพญาหลังม่าน ผู้เก็บตัวเงียบหลังยุคทักษิณต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ พจมาน ดามาพงศ์ถูกมองว่าเป็นนายหญิงเหนือนายใหญ่ ที่มีลักษณะผู้นำ เปี่ยมด้วยอำนาจบารมี คุณหญิงพจมาน แม้จะไม่ค่อยได้ออกงานสังคม และไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ว่ากันว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำ เปี่ยมด้วยอำนาจบารมี จากภาพเรื่องนายหญิงเหนือนายใหญ่ คุณหญิงพจมาน จึงมักถูกจับตาว่า เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวชินวัตรอย่างแท้จริง เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน คุณหญิงพจมาน ยืนเคียงข้างสามีของเธอ ในวันที่นายทักษิณชินวัตร ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทย ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญของประเทศ เธอเป็นคู่ชีวิตที่ยืนอยู่ข้างเขา ในทุกช่วงเวลาของความสำเร็จ และการต่อสู้ในเส้นทางการเมือง อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงปีนี้ ภาพที่เห็นกลับเปลี่ยนไป เมื่อคุณหญิงพจมานและทักษิณชินวัตร ยืนอยู่เบื้องหลัง มองดูลูกสาวคนสุดท้อง อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ก้าวขึ้นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย การเปลี่ยนผ่านนี้ทำให้เกิดความรู้สึกทั้งปลื้มปิติ และภาคภูมิใจในตัวลูกสาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทใหม่ ในชีวิตของพวกเขา ช่วงที่นายทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย น้อยครั้งมาก ที่จะเห็นคุณหญิงอ้อ จะปรากฏตัวในงานอีเวนต์ทางการเมือง ตลอดระยะเวลา ห้า ปีนั้น คุณหญิงพจมานไม่ได้ปรากฏตัวในงานการเมืองบ่อยนัก เธอเลือกที่จะปรากฏเฉพาะในโอกาสสำคัญ ในฐานะคู่สมรสของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น บุคคลทั่วไป จึงได้เห็นภาพลักษณ์ของเธอที่สง่างาม มั่นคง และเคร่งขรึม ผู้คนต่างยกย่องให้เธอเป็นดั่งนางพญาสิงห์ เนื่องจากบุคลิกที่เงียบขรึม แต่เด็ดขาดในเรื่องสำคัญ และการแสดงความห่วงใย และมีน้ำใจต่อผู้ติดตามและบริวารเสมอ เธอยังมีบารมี และมีความสัมพันธ์กับชนชั้นนำในทุกสาย ทำให้เธอเป็นที่นับถือ และยำเกรงในวงสังคม แต่การรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ในชีวิตของครอบครัวชินวัตร ครอบครัวต้องแยกจากกัน นายทักษิณและคุณหญิงพจมาน ต้องหย่าร้างกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึง ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผลจากแรงกดดัน และความขัดแย้งทางการเมือง การหย่าร้างครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งผลพวง จากความวุ่นวายทางการเมืองในขณะนั้น ความขัดแย้งทางการเมืองทำให้นางพญาสิงห์ต้องวิ่งขึ้นลงศาล เธอและอดีตสามีตกเป็นจำเลย คดีทุจริตซื้อขายที่ดินรัชดา และคดีหุ้นชินคอร์ปในวันนี้ เมื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธาร ได้ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด สาธารณชนจึงได้เห็นน้ำตาของนายหญิงแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดี ที่ลูกสาวคนสุดท้องของเธอ ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในรัฐบาล ความสำเร็จของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ไม่เพียงแต่เป็นการสืบทอดทางการเมือง แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงบทบาทของครอบครัวชินวัตร จากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง และแสดงให้เห็นถึงความห่วงใย และความผูกพันที่ไม่มีวันจางหายของครอบครัว เส้นทางชีวิตของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ นายหญิงใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เธอคืออดีตภรรยาของทักษิณชินวัตร แต่ได้หย่าร้างกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนจะเงียบหายไปจากแวดวงการเมือง คุณหญิงพจมานมีชื่อเล่นว่าอ้อ คนทั่วไปจึงเรียกเธอว่าคุณหญิงอ้อ คุณหญิงพจมาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยเธอเป็นบุตรคนสุดท้องของพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ อดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ และผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กับคุณหญิงพจนีณป้อมเพชร เมื่อแรกเกิด เธอได้ชื่อว่าสร้อยเพชรพจมาน แต่ต่อมาก็ลดทอนลงเหลือแค่พจมาน เธอเข้าศึกษาในระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่เคยเรียนร่วมชั้นกันนั้น ต่างประทับใจในความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่คุณหญิงพจมานมีให้กับเพื่อนเสมอ ก่อนจะเดินทางไปศึกษาต่อ จนสำเร็จการศึกษาอนุปริญญาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเคนทักกี้สหรัฐอเมริกา คุณหญิงพจมาน พบกับทักษิณชินวัตรเป็นครั้งแรก ขณะที่ทักษิณเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ และพบกันอีกครั้งที่สหรัฐ ขณะที่เธอไปศึกษาต่อ ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับมาสมรสที่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเดินทางกลับไปศึกษาต่อที่สหรัฐ ซึ่งเธอได้ให้กำเนิดพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายคนโตที่นี่ ทั้งนี้ คุณหญิงพจมานและทักษิณ มีบุตรธิดาทั้งหมดสามคนได้แก่ โอ๊คพานทองแท้ เอมพินทองทา และอุ้งอิงแพทองธาร หลังทั้งคู่เรียนจบและเดินทางกลับเมืองไทย คุณหญิงพจมานก็ช่วยเหลือสามีของเธอโดยตลอด กระทั่งนายทักษิณก่อตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์จำกัด ประกอบกิจการให้เช่าคอมพิวเตอร์ ที่ต่อมากลายเป็นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่ดำเนินกิจการโทรคมนาคม ซึ่งคุณหญิงพจมานก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง ช่วยดูแลกิจการตลอดมา และปัจจุบันที่เป็นกลุ่มอินทัชที่มีธุรกิจสำคัญของประเทศคือ ดาวเทียมไทยคม และโทรศัพท์มือถือ เอ ไอ เอส ซึ่งครอบครัวชินวัตรได้ขายหุ้นทั้งหมดให้กองทุนเทมาเซกประเทศสิงคโปร์ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนปัจจุบัน อินทัชมีกลุ่มบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ถือหุ้นใหญ่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด จากการสำรวจข้อมูลที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพบว่า คุณหญิงพจมาน ถือหุ้นจำนวนมากเป็นอันดับหนึ่งในบริษัทโรงพยาบาลพระรามเก้าจำกัดมหาชน คิดเป็นมูลค่า สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท นอกจากนี้ คุณหญิงพจมาน ยังมีชื่อถือหุ้นมากเป็นอันดับสี่ ในบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน คิดเป็นมูลค่า สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท รวมแล้วมูลค่าธุรกิจของสองบริษัท ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เฉพาะในนามของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นี้ รวมมูลค่าความมั่งคั่งกว่า ห้าพัน ล้านบาท หลังจากทักษิณเดินเข้าสู่เส้นทางการเมือง คุณหญิงพจมานก็ยืนเคียงข้างสามีอยู่ตลอด ตั้งแต่ช่วงที่ทักษิณได้นั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังธรรมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนมาก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเมื่อทักษิณได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณหญิงพจมานก็ถูกเรียกว่านายหญิง ที่อยู่หลังม่านคอยสนับสนุนสามีของเธอเสมอ จนปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณหญิงพจมานก็ถูกจัดให้เป็นผู้หญิงที่มีบารมีต่อการเมืองไทยมากที่สุดแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดรัฐประหารขึ้น ทำให้ทักษิณต้องลี้ภัยออกไปอยู่ต่างประเทศ ก็เป็นคุณหญิงพจมานที่ทำหน้าที่ดูแลลูกๆ และธุรกิจในเมืองไทย ก่อนที่ทั้งคู่ก็จดทะเบียนหย่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข่าววงในการเมืองว่ากันว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณหญิงพจมานได้ร่วมหารือกับแกนนำอาวุโสของพรรคเพื่อไทย ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในพรรค หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่หลายครั้ง ซึ่งทุกการเปลี่ยนแปลง ล้วนดำเนินไปตามกรอบเวลาที่คุณหญิงพจมานกำหนดไว้ การขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร จึงเป็นจุดหมายสำคัญทางการเมือง และช่วงเช้ามืดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองวันหลังจากอุ๊งอิ๊งแพทองธาร บุตรสาวคนเล็ก นั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ก็ปรากฏตัวพร้อมกับอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ในงานแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติณท้องสนามหลวง การที่คุณหญิงพจมานออกงานพร้อมกับอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ที่วันนี้ถูกจับตามองว่าเป็นทายาททางการเมือง ของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนั้น ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะในช่วงหาเสียงก่อนเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณหญิงพจมานแห่งบ้านชินวัตรก็อยู่เคียงข้างลูกสาวคนเล็กของบ้านนี้เสมอ และการปรากฏตัวของคุณหญิงพจมานในรอบ สิบเจ็ด ปี มองดูลูกสาวคนสุดท้อง อย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ก้าวขึ้นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ยุคสมัยของนายกทักษิณ และพรรคไทยรักไทย คอลัมนิสต์การเมือง ของหนังสือพิมพ์หลายสำนัก มักเอ่ยถึงนายหญิง นางพญาหลังม่านอยู่เป็นประจำ แม้ไม่มีช่างภาพสำนักข่าวไหน ได้ถ่ายภาพคุณหญิงพจมาน เข้าร่วมประชุมกับแกนนำพรรคไทยรักไทย แต่ก็มีเรื่องเล่าวงในออกมาสู่สาธารณะเป็นระยะ รวมถึงเรื่องเล่าในห้องประชุมพรรค ที่จัดวางเก้าอี้หัวหน้าพรรค และเก้าอี้อีกตัวหนึ่งไว้ที่หัวโต๊ะ เก้าอี้ตัวนั้นไม่ใช่ของรองหัวหน้าพรรค แต่เป็นของคุณหญิงอ้อ สำหรับสสไทยรักไทยหรือเพื่อไทย ที่เคยได้สัมผัสคุณหญิงพจมาน ต่างรับรู้ได้ถึงความเป็นผู้นำ อำนาจ บารมีที่เต็มเปี่ยม และในมุมของนายทักษิณ คุณหญิงอ้อ เป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมายาวนาน เป็นคู่คิดและผู้สนับสนุนในทุกย่างก้าว ทุกจังหวะก้าวในชีวิตทักษิณ ขาดคุณหญิงพจมานไม่ได้ เพราะฝ่ายหญิงมีความสุขุมรอบคอบ เอาใจใส่คนรอบข้าง มาเสริมจุดอ่อนฝ่ายชายที่คิดเร็ว และพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างเดียว คนใกล้ชิดครอบครัวชินวัตรบอกว่า คุณหญิงพจมาน ได้ความเป็นระเบียบการจัดระบบของชีวิตจากพ่อ พลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ และได้ความเป็นคนใจกว้างอบอ้อมอารี จากคุณหญิงพจนีณป้อมเพชรผู้เป็นแม่ หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณชินวัตร ต้องระหกระเหินอยู่ในต่างประเทศ ส่วนคุณหญิงพจมานและลูกๆ ยังอยู่ในเมืองไทย ดูแลธุรกิจของตระกูลชินวัตร สิบห้า ปีที่ทักษิณใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน คุณหญิงพจมานได้เจรจากับบุคคลสำคัญในหลากหลายวงการ ยกตัวอย่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณหญิงอ้อได้เดินผ่านรั้วบ้านสีเสาเทเวศมาแล้ว เพื่อเข้าพบพลเอกเปรมติสูลานนท์ ประธานองคมนตรีในขณะนั้น ทางด้านนายทักษิณก็รู้เรื่องดีลลับดีลไม่ลับเป็นอย่างดี สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ซึ่งในคลิปวิดีโอโทรทางไกล ที่ลูกๆร่วมกันจัดทำให้ทักษิณ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ็ดสิบสาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมงานถามว่า คุณทักษิณยืนมองกระจกกำลังเห็นใคร ทักษิณตอบว่า เห็นคุณหญิงพจมาน ผมสงสารคุณหญิง คือผมตัดสินใจจะกลับเมืองไทย เพราะว่าคุณหญิงรับภาระไว้เยอะ รับภาระแทนผมไว้เยอะผมสงสาร แม้ในทางนิตินัย ทักษิณจะเป็นอดีตสามีคุณหญิงพจมาน แต่พฤตินัย ทั้งคู่ยังมีความห่วงหาอาทรต่อกันเสมอ และบั้นปลายชีวิต ทักษิณอยากกลับเมืองไทยมาเลี้ยงหลาน ที่สำคัญคุณหญิงพจมาน คือบุคคลที่ทักษิณชินวัตรมักเอ่ยอ้างถึงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทแม่ที่ดูแลลูกๆทั้งสามคน บทบาทการเป็นนักธุรกิจหญิง ที่เกี่ยวข้องกับการวางรากฐานธุรกิจกลุ่มชินวัตร ดังที่ทักษิณพูดถึงคู่ชีวิตไว้ในหนังสือ ตาดูดาวเท้าติดดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่า ถ้าไม่มีผู้หญิงชื่อพจมานคนนี้มาเคียงข้าง ความเจริญก้าวหน้าใดๆ ในทุกด้านของผม คงมาไม่ถึงครึ่งทางของวันนี้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติชีวิตที่ไม่ธรรมดา ของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ที่ได้รับการยอมรับนับถือตลอดช่วงกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และแน่นอน บทบาทนับจากนี้ที่ต้องจับตา ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของครอบครัวชินวัตร ในเส้นทางการเมืองจากรุ่นสู่รุ่น ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ